Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람.
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ ไปดูคนที่ล้อมร้านเลยนะ เดี๋ยวไปดูยำในร้านกันนะครับ
เหรอแม่จะบอกลูกค้าอยู่นี่
นี่นะ
ให้เขาทิ้งเบอร์โทร
วัตถุดิบทางร้านนะ ในร้านก็เต็มเลยไม่ได้คิวเปิ้ลสวัสดีครับ
ว่าจะมาซื้อทอดมันกินหน่อยแม่งไม่ได้ขาย
น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะกำลังวุ่นเลยนะ คนล้อมอ้อมหน้าอ้อมหลังเลยนะ
ค่ะอันนี้ลาบนะคะน้องพาวใส่มาเลยค่ะจาน 60ทีนะคะ
ในร้านก็โต๊ะก็จะเต็มแล้วนะ เหลือโต๊ะเดียวนะ
มีข้าวเปล่าสอง
นี่ยำเลยน้องเบส
ลาบค่ะ
ลาบนะ ไปด้านข้างดีกว่าครับ
ค่ะ
นะยำไข่แมงดานะ 80 บาทนะเปิ้ลก็ทำอยู่นู่นนะ
ต้มยำกุ้งหมึกน้ำข้นน้ำใสคะ
เดี๋ยวไปเอาไปขี่รถเข้ามาอะไรนี้
นะ นี่นะ80 บาทนะนี่นะจุกๆนะครับผม จุกๆเลยนะน้องเบสยำอะไรต่อครับ
อันนี้ต้มยำค่ะ
ต้มยำนะ70 บาทนะ
ต้มยำเลยคู่กับหอยแครงนี่ต้มยำใช่ไหมใช่ค่ะเขาเรียกมา
นี่ยำเลยเนาะ
ยำหอยแครงนะคะ
ยำหอยแครงนะเดี๋ยวเปิ้ลก็ทำต้มยำนะ
นี่นะคะ เป็นยำหอยแครงนะคะ
เท่าไหร่นะ80 บาทนะ
80 ค่ะ
80 บาทนะ
ใช่ครับอันนี้หอยแครงคู่กับต้มยำนะ ครับ80กับ70
ลูกค้าลุมล้อนะดูบรรยากาศหน้าร้านนะนี่นะ คนนะ
อันนี้คู่กับต้มยำครับ ยำวุ้นเส้นทะเลค่ะ อยู่ไหมคะยำไปเลยหรือแยกน้ำคะยำเลยนะคะ
มาดูยำวุ้นเส้นทะเลนะ
วุ้นเส้นทะเลเนาะ ต่อด้วยยำรวม น้ำยำ ยำเลย
เราก็ต่อด้วยยำรวมมิตรกับยำ อ๋อยำเลย ของใครคะ ใส่กล่องไว้เลยค่ะแม่เดี๋ยวมาเอา
ต่อด้วยยำเลยครับน้องเบส
ยำรวมมิตรค่ะ หาหมึกไม่เจอค่ะ
ยำวุ้นเส้นได้แล้วจ้า
น้องเบสทำน้ำยำอะไรนะ
ยำรวมมิตรค่ะ
ยำรวมมิตรนะ60 บาทนะ ราคามิตรภาพนะแต่รสชาตินี่ ระดับภัตตาคารเลยนะครับ ดูน้ำยำนะเพื่อนใส่ถุง
บินเนี่ยให้น้องด้วยนะคะแม่ แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยยำหอยนางรมกับยำผักกระเฉดกุ้งค่ะ ของลูกค้ายำหอยนางรมไหมคะกับกระเฉดกุ้ง ยำไปเลยหรือแยกคะ ค่ะ
ต่อด้วยยำหอยนางรม
ใช่ค่ะ
ยำรวมนี้ใส่กล่องได้แล้วนะจ๊ะ
อันนี้จะเป็นน้ำยำหอยนางรมนะคะ
ยำนะ
นี่นะโอ้หอยนางรมตัวใหญ่ๆเลยนะ
แม่คะนี่หอยนางรมคู่กับยำกระเฉดกุ้งค่ะ
นี่เป็นยำอะไรครับ
น้ำยำกระเฉดค่ะ
มันยำกระเฉดนะ
ต่อบินนี้เลยนะคะยำปูม้ายำทะเลยำไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะจะเป็นยำสูตรแบบกึ่งโบราณนะ
ยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ ยำเลยนะคะ
แต่ถ้าจะใส่น้ำปลาร้าบอกได้นะ ที่ร้านมีน้ำยำปลาร้าอยู่นะครับ
แม่คะมียำปูม้าแม่จะทานไหม
ไม่ใส่ปลาร้าก็แซ่บถ้าใส่ปลาร้าก็ทั้งแซ่บทั้งนัวนะ ราคานี่จับต้องได้เลยนะ
วันนี้มียำหอยนางรมค่ะยำกระเฉดใส่กุ้งได้แล้วจ้า
ของพี่ผู้ชายด้านข้างค่ะ
86 104ค่ะ
นี่เป็นอะไรน้องเบส
น้ำยำปูม้าค่ะ
เดี๋ยวมาดูยำปูม้านะ80 บาทนะ
จ้าสักครู่เดียวค่ะ จ้าขอปักจ้าปักหนึ่งเลยค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยยำทะเลนะคะ
ตอนนี้ที่ร้านโต๊ะเต็มเลยนะเดี๋ยวดูบรรยากาศหลังร้านนะ
น้องฟุ๊กเดี๋ยวฟุ๊กดูน้ำมะนาวให้พี่หน่อยดิ อันนี้น้ำยำไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ยำไข่เยี่ยวมานะ60 บาทนะ
น้องเบน หาแม่ด้วยลูก
แม่คะลูกต่อบินถุยเลยนะ
หลังร้านหน้าร้านตอนนี้แน่นไปหมดแล้วนะ
อันนี้ยำแซลมอนน้ำปลาร้าเผ็ดปานกลางกลับบ้านค่ะ ลูกแยกไปเลยนะ
ต่อด้วยยำแซลมอนน้ำปลาร้านะ
น้องเบนเอามะม่วงปอกผิวแล้วขูดมะม่วงมาให้แม่กระมังหนึ่งค่ะ
พี่ฟุ๊กพี่พาวปอกไว้แล้วลูกจะขูดทีลูกขูดหอยอะหนู
นี่แซลมอนน้ำปลาร้าแยกน้ำยำนะ
ถ้าลูกค้าไม่อยู่เราจะแยกน้ำยำไว้ให้ค่ะ
อ๋อสั่งไว้แล้วแบบไม่อยู่แยกน้ำยำไว้ให้เลยนะ ชุดนี้120 บาทนะ
พี่แยกน้ำยำมาให้แล้วนะเห็นไม่อยู่ไปถึงก็ราดได้ปกติเลยนะคะ ครับเทเลยครับ
ปูม้าค่ะทะเลยำไข่เยี่ยวม้าได้แล้วจ้า3อย่างจ้า80 120 200พอดีจ้าสแกนเหรอคะลูก
ไม่ได้น้อย สแกนค่ะ
จ้า น้องฟุ๊กนั่งข้างแม่คนนึงค่ะ
ต่อด้วยยำสามไข่กลับบ้านค่ะ แยกน้ำยำนะคะเอายำไปเลยเหรอคะค่ะ
จ้าสแกนได้เลยค่ะลูกดูบินเจ้าบินที่ของลูก200 นะคะ
เดี๋ยวมาดูยำสามไข่120 บาทนะ
อันนี้แยกนะคะแม่แล้วก็สามไข่ตักแยกเปลี่ยนเป็นยำไปเลยค่ะ
แยกเนาะโอเคค่ะ จ้าแป๊บนะ
อ๋อ เนาะเอาเผ็ดปานกลางเหรอคะ
จ้าว่าไงคะ ใช่ค่ะ ยังค่ะกำลังไล่มาค่ะ
กำลังจะมาแล้วค่ะเพราะตรงนี้หมดแล้วค่ะ
จ้าจ้า
นะนี่เป็นน้ำยำสามไข่กลับบ้านนะ120 บาทนะ กลับบ้านก็จะทำ แบบนั้นได้เลยนะ
ยำปลาแซลมอนน้ำปลาร้าค่ะเสร็จแล้วจ้า จ้า
สามไข่ค่ะแม่งัดไข่แมงดาเลย
ยำกันอุตรุดเลยนะ
ขอแลกตังค์
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
ยำสามไข่ได้แล้วจ้า
นี่ของคุณป๊อปปี้ค่ะ
สามไข่ของใครคะได้แล้วจ้าหนูได้ห้าเลยลูกส่งเลยลูก
อันนี้ส้มตำอย่างเดียวใช่ไหมคะสักครู่นะคะ ใส่ปลาร้าทั้งสองเลยนะคะ เอาใส่เป็นถุงหรือใส่กล่องปิดฝาคะ
ไม่ว่าจะส้มตำหรือยำนะรับประกันความแซ่บทุกเมนูนะ
ค่ะ แม่คะต่อส้มตำเลย ตามนี้เลยอ่านด้วย ใส่น้ำปลาร้าทั้งสอง
ต่อด้วยยำอะไรครับน้องเบส
อันนี้ต้มเครื่องส้มตำค่ะ
เครื่องส้มตำนะก็จะส่งไปให้เจเปิ้ลตำหลังร้านนะ
ยำหอยแครงยำปลาร้ากุ้งสดหนึ่ง
น้อง
ใช่น้องใส่กล่องปิดฝานะคะ แล้วก็ต่อด้วยหนูเล็กค่ะ ยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ ค่ะเอาใส่เป็นกล่องหรือถุงคะใส่กล่องนะคะ
ของน้องหนูเล็กนะ ที่ร้านนะที่ร้านเน้นย้ำมะนาวสดแท้ 100% นะครับ กินสุกกินดิบที่ร้านสามารถทำได้เลยนะบอก
ใส่กล่องปิดฝาค่ะแม่
แจ้งทางร้านได้เลยนะครับ น้องเบสเจเปิ้ลจัดให้นะ อันนี้ยำ
อันนี้ยำหมูยอค่ะ
60 บาทนะ
ตอนนี้ลูกค้าจะเน้นใส่กล่องแบบนี้แล้วนะคะ
กล่องไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะ
ไม่ค่ะ
ไม่คิดเงินเพิ่มนะ
เอาไปปิดฝาดีคะมีสองอย่าง อันนี้จะ
นี่ยำเลยน้องเบส
เป็นน้ำยำสามกรอบค่ะ
นี่ยำสามกรอบนะ น้องเบสเอาไปนู่นแล้วนะ
ขอบคุณครับกล่องไป นี่นะคะจะเป็นยำสามกรอบค่ะ70 บาทนะคะ
ดูบิล มันดูบิลให้ลูกค้าว่าใกล้ถึงหรือยัง
น้องฟุ๊กครับอันนี้สองอย่างคู่กับหมูยอครับ70กับ60ของลูกค้าได้แล้วนะคะ น้องพาวค่ะเอาผักเติมหน้าร้านให้หน่อย
น้องเป็ดขา
ต่อด้วยยำอะไรนะน้องเบส
ไข่แมงดาค่ะ
ยำไข่แมงดานะ80 บาทนะ
อันนี้ของพี่60 120จ้า
เป็นเมนูที่ขายดิบขายดีนะแมงดานะ
อันนี้จะเป็นน้ำยำไข่แมงดานะคะ อันนี้น้ำยำไข่แมงดาค่ะแม่
สั่งหรือยังครับ
ถ้าลูกค้ากลัวรอนานจดเบอร์โทรไว้ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะโทรตามค่ะ
นี่นะหมูยอ ยำหมูยอนะ
อันนี้เป็นหมูยอไข่แดงนะคะ
หมูยอไข่แดงนะ หมูยอไข่แดง น้ำปลาร้าไหมครับ
น้ำปลาร้าค่ะ
หมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะ80 บาทนะ ดูน้ำยำหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะ
นี่นะคะหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้า
สีน้ำยำนี่ฉ่ำว้าวเลยนะ
น้องพาวเดี๋ยวดูหอมแดงก่อนค่ะ
เจ๊เปิ้ลทำอะไร
จ้านี่ยำไข่แมงดา
ยำไข่แมงดานะ80 บาทนะ
แล้วก็อันนี้ต่อที่โต๊ะ23ค่ะ
ต้องจัดแต่ต้องที่ต้องจัดแต่วันหยุดเนี่ยลืมจัดยอด
เจอแค่ข้าวเลย
เป็นน้ำยำอะไรครับ
อันนี้จะเป็นน้ำยำไข่แมงดาอีกนะคะ
ไข่แมงดาอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
ไข่แมงดาเบิ้ลๆเลย
สองอย่างค่ะของพี่
รัวๆนะ เมนูขายดิบขายดีนะ
ต่อด้วยยำกุ้งสุก
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ยำกุ้งสุกนะ นะยำกันทิ้ง3กระมังเลยนะ นี่ยำทิ้ง3กระมังเลยเหรอ
สี่เลยค่ะ
4กระมังเลยนะ นี่นะเอากันบุญเลยนะ4กระมังเรียงกันยำ เจเปิ้ลไม่รู้ตอนนี้ทันน้องเบสหรือไม่รู้นะ
ต่อด้วยไข่แมงดาค่ะแม่
106ค่ะลูก
อันนี้เขาทานที่โต๊ะอันนี้เป็นน้ำยำกุ้งสุกนะคะ
ยำกุ้งสุกนะ
อันนี้ต่อ
อันนั้นไข่แมงดาค่ะแม่ น้องพาวคะน้องถามโต๊ะ23ว่าตำข้าวโพดใส่ไข่เค็มไหม
นี่นะยำไข่แมงดานะ
ค่ะ
นะยำกุ้งสุกมาแล้วนะ
น้องฟุ๊กหยิบไข่เค็มให้ลูกนึงครับ อันนี้จะเป็นยำกุ้งสุกนะคะ
60 บาทนะ
ค่ะ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้น้องเบสขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจเปิ้ลขอบคุณครับ นี่นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ